ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพ ทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะ โดยเฉพาะพี่น้อง FC ที่อยู่ต่างประเทศและอยู่ในประเทศเนาะครับ พอกันอีกแล้วครับ YouTube ช่องลาวอีสาน โดยบ่าวเชียงคำเป็นผู้นำเรื่องเล่าวต่างๆมาบอกมากล่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันนะครับเนาะ ครับก็ มื้อนี้พบกันเป็นมื้อวันที่20เดือนสิงหาคม 2564 นะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของอดีตนายกยิ่งลักษณ์นะครับจวกรัฐบาลว่าราคาข้าวของ ชาวนานี่ตกต่ำเนาะครับเนาะ กลับมาฟังกันนะครับเนาะ กับนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตรนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีเพิ่นเคยเป็น นายกรัฐมนตรีของไทย นะครับแต่เพิ่นเป็นอดีตไปแล้วนะครับเนาะ ได้ เพิ่นเผยทาง Facebook ของเพิ่นว่า นะครับเมื่อวันพฤหัสที่19เดือนสิงหาคม 2564 ว่า ข้าวเปลือกนะครับราคาข้าวเปลือกเจ้าของชาวนา มีราคาตันละ 7,000 ถึง 8,000 บาท นะครับ และอีกจะมีแนวโน้มว่าราคาข้าวเปลือกในต่อไปนี่ สิลดลงไปอีก เหตุผลที่ว่าจะลดลงไปอีกเพราะว่าข้าวนาปัง ข้าวเปลือกเจ้าหรือข้าวนาปัง กำลังจะเก็บเกี่ยวอยู่นี่ที่เข้ามาอีกนะครับ สุดท้ายก็ทำให้ราคาข้าวนี่ ทรุดลงไปอีกนะครับจาก 7,000 ถึง 8,000 บาทต่อตันก็จะเหลือลงไปอีกนะครับ ที่นี่อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เพิ่นยังบอกอีกว่านะครับเพิ่นยังบอกว่า รัฐบาลชุดนี้บริหารงานนี่ล้มเหลว โดยเฉพาะการแก้ปัญหาให้กับชาวนา นะ การแก้ปัญหาชาวนาบ่ได้ ทิ้งชาวนา บ่เบิ่ง ความเป็นไปของชาวนานะครับ และอีกอย่างหนึ่ง อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ นะครับ เพิ่นก็บอกว่า รัฐบาลชุดนี้บ่ทันเหตุการณ์ มีการแก้ปัญหาแบบเดิมๆนะครับซ้ำๆซากๆจนทำให้ราคาข้าวของชาวนาตกต่ำลงไปอย่างหนักเนาะครับเนาะ ครับที่นี่ขณะเดียวกันอดีตนายกยิ่งลักษณ์นะครับ เพิ่นก็แนะนำให้รัฐบาลชุดนี้แก้ไขปัญหาให้กับชาวนา โดยก็คือข้อที่หนึ่ง การลดต้นทุนการผลิตเช่นราคาปุ๋ยให้ลดราคาปุ๋ยลง ให้ลดราคาไถหว่านลง การขนส่งนะครับให้ลดราคาขนส่งลงและให้ขนส่งได้รวดเร็วขึ้น และอีกอย่างหนึ่งการเก็บ นะครับการเก็บข้าวเปลือก ต้องให้มีตู้คอนเทนเนอร์ในการเก็บข้าวเปลือกบ่ให้ข้าวเปลือกเสียหายนะครับเนาะอันนั้นเป็นนายกยิ่งลักษณ์เพิ่นเสนอนโยบายให้กับรัฐบาลชุดนี้ นะครับให้แก้ปัญหากับชาวนานะครับเนาะ ที่นี่ นายกอดีตนายกยิ่งลักษณ์เพิ่นยังกล่าวอีกว่าตนเองนี่เสียดาย ที่มีการปรับโครงสร้างที่ตนเอง เฮ็ดโครงสร้างให้กับเกษตรกรหรือให้กับชาวนาที่ตนเองได้เป็นรัฐบาลอยู่ แต่สุดท้าย หลังจากที่เกิดการรัฐประหารเมื่อพ.ศ. 2557 นะครับโครงการของชาวนาราคาข้าวเปลือกบ่มีการสานต่อทำให้เกษตรกรหรือชาวนาไทยนี่ตกต่ำอย่างหนักเห็นได้ชัดเจนจนทุกมื้อนี้ แม่นครับ จริงคืออดีตนายกเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ หันไปเบิ่งชาวนานะครับตรงนี้ ราคาข้าวเปลือกตันละ 7,000 ถึง 8,000 บาทนะครับถ้าคิดเป็นกิโลกิโลหนึ่งก็7 บาทหรือ8 บาทนะครับ มันก็ หนักพอสมควรนะครับสำหรับชาวนาเนาะครับ ชาวนานี่อาศัยว่าขายราคาข้าวเปลือกเท่านั้นนะครับขายราคาข้าวนะครับอาศัยราคาข้าวเฮ็ดนาขายข้าวนั่นคือชาวนาเนาะครับเนาะ นะเพิ่นบ่ขายอย่างอื่นนะครับขายข้าวอย่างเดียวนะครับ ถ้าไปขายอย่างอื่นเขาก็บ่เรียกชาวนาเนาะครับเนาะ ครับก็ เพิ่นก็เว้าถูกเนาะครับเนาะอดีตนายกยิ่งลักษณ์ ชินวัตรเพิ่นก็เว้าถูกนะครับ ว่ารัฐบาลชุดนี้ แก้ปัญหาบ่ตรงประเด็นเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับเด้อครับสวัสดีครับ